สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่อยากเว้าดังเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นวันอังคารเด้อค่ะ สาวหนุ่ยเขาป่ากฐินณรงค์ มาจอบมึงเฮ็ดเผิงขมค่ะพี่น้อง ออกแล้วค่ะ แต่ว่ายังเป็นเด็กหน่อยอยู่เลยค่ะ เฮ็ดจังไดน้อ เฮ็ดแบบใดน้อ เพื่อความสบายใจของเจ้าของค่ะพี่น้อง จัดไปก่อนเลย ให้พ่อได้จักกลาบหนึ่งเนาะ ให้พ่อได้จักก่อยหนึ่ง ที่เหลือเราก็ปิดไว้อย่าให้ไผก่อนงามคักพี่น้อง โอ้ย เอาหมูสู โอ้ยบ่อึดบ่อยากดอกพี่น้องเอ้ยนี่ ขึ้นเต็มเลยค่ะ อุ้ยนั่น กระหมวกรุดจ่อย นี่ ได้กินแกงเห็ดขมแล้ว บ่ฮู้ว่าเห็นชัดบ่เด้อค่ะพี่น้อง นี่สิเปิดให้เบิ่ง นี่ นี่ มีแต่ลูกเขาค่ะ เคยทำใจหยังลำบากบ่พี่น้อง ถ่ายรูปแน่ อืมสวย ซ้ำเข็มนี่ ป๊าดพี่น้องหลายแห้งค่ะ นี่พอ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ถ่ายเขาใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวหนุ่ยสิมาเก็บเอาเขาอีก เอาไปแค่พอประมาณ เอาไปแค่พอได้กินสำหรับมื้อนี้ก่อนเด้อค่ะ เห็ดดังหมูพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ยะ เฮ็ดพอ เปลี่ยนไม้ละค่ะพี่น้อง เขาดงใหญ่ มายามมึงเห็ดฝอเห็ดขอนเห็ดบดเห็ดลมเด้อค่ะ ออกอีกแล้วค่ะ มึงค่ะ ขอนคืองามแท้เนาะ มึงค่ะ ดอกงามเลยค่ะ อืม เดี๋ยวสิขออนุญาตเก็บแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เก็บ อืม ถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เอามาแต่พอกินเด้อค่ะ เห็ดขม เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเก็บดอกใหญ่มันเด้อค่ะ นี่ได้เห็ดบดมานำค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิตัดขาล่ะค่ะ เราจะไปต่อคลิปกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
แอมกองกีฬา พ่อใหญ่ อันยิ้มละลอ เออ อันนี้อะไรรู้ไหม เห็ดพูดสิพูดคำว่าเห็ดสิลูก เห็ด เห็ดกินเป็นไหมครับ เป็นเป็นเป็นเออยังก็แต่กินเป็นแหละสูนั่น เออบ่ต้องมาหัวรอ <laughs> เฮ้ๆไปละ อ้าวถ่ายรูปไว้ให้นะครับอ่ะยิ้มกระเห็ดหน่อยครับ ยิ้มกระเห็ดหน่อยครับถ้าดื้อนะแม่จะไม่รักแล้วนะ แม่บอกว่าอย่าไปทำ หมวกมันจะหลุด บ่ต้องมาเฮ็ดหน้าบูด มึงเฮ็ดหน้า <laughs> หน้ายังคือดากแท้ โอ้ย มีเสื่อมตาแนม คือสิเขียดแห้งเนาะ
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าเขาว่า รู้ว่าอยากช่วย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่นุ้ยจะทำเอง เพราะน้องจัสเปอร์ทำยังไม่เป็น เข้าใจไหมลูก เข้าใจบอ เฮ้ย คือสิเขียดแห้งยะ เขียดร้ายกับขี้แตกไปซะ